รู้จากที่ธงกันเลยนะจ๊ะไปเลยค่ะไปเลยจ้า เกร็ดความรู้อาเซียน 7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก กำแพงเมืองจีนเป็นป้อมปราการที่ใช้เวลาสร้างยาวนานที่สุดในโลกเลยนะจ๊ะ ที่จริงเนี่ยเริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อประมาณ9ปีก่อนคริสตกาล แต่กำแพงเมืองจีนที่ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนั้นเป็นส่วนที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิงเมื่อปีคริสต์ศักราช 1368 ถึง 1644 มีระยะทางประมาณ 7,300 กิโลเมตรหรือเท่ากับ 14,000 ลี้ทำให้ได้รับสมญานามว่ากำแพงหมื่นลี้ ทอดตัวผ่านทั้งภูเขาทะเลทรายและทุ่งหญ้าตั้งแต่มณฑลกันสู้ทางตะวันตกไปจนถึงริมฝั่งแม่น้ำยาลู่มณฑลเหลียวหนิงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนใหญ่สร้างขึ้นจากอิฐก้อนใหญ่และแกนหินด้านในทับถมด้วยดินเหลืองและเศษหินสูงประมาณ10เมตร สันกำแพงกว้าง 4-5 เมตรส่วนที่กว้างที่สุดสามารถให้ม้าศึกวิ่งผ่านในแนวหน้ากระดานได้พร้อมกันถึง4ตัวเลย ตลอดแนวกำแพงประกอบไปด้วยหอระฆังและฐานบัญชาการรบกว่า 10,000 หอ สร้างขึ้นเพื่อป้องกันการรุกรานจากเหล่าอานารยชนทางเหนือได้แก่พวกมองโกลและแมนจูเรีย ตามประวัติศาสตร์จีนนั้นบันทึกว่าเริ่มมีการสร้างกำแพงขึ้นเพื่อป้องกันตนเองจากการรุกรานของข้าศึกมาตั้งแต่ในสมัยราชวงศ์โจ ต่อมาเมื่อ 221 ปีก่อนคริสตกาลในสมัยขององค์จักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ฉินทรงรับสั่งให้เชื่อมกำแพงของเมืองต่างๆเข้าด้วยกันทำให้กำแพงเมืองจีนในช่วงนั้นนะจ๊ะมีระยะทางกว่า 5,000 กิโลเมตร ต่อมาในราชวงศ์ฮั่นจึงดำเนินการสร้างต่อจนมีระยะทางกว่า 10,000 กิโลเมตรและเกือบทุกราชวงศ์ของจีนจึงมีธรรมเนียมการสร้างและต่อเติมกำแพงเมืองจีนเรื่อยมารวมระยะเวลาประมาณ 2,000 ปีมีความยาวทั้งหมด 50,000 กิโลเมตรซึ่งยาวพอที่จะสามารถล้อมรอบโลกได้กว่า 1 รอบแต่ปัจจุบันได้พังทลายลงเกือบหมดแล้ว ตลอดระยะเวลาในการสร้างกำแพงเมืองจีนนั้นใช้กำลังคนนับล้านจากเชลยศึกและนักโทษ กล่าวกันว่าทุกๆ1ฟุตของกำแพงจะต้องแลกด้วย1ชีวิตจนได้รับขนานนามว่าเป็นสุสานที่ยาวที่สุดในโลกเลยนะจ๊ะ อย่างไรก็ตามกำแพงเมืองจีนก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกที่ดึงดูดผู้คนให้เดินทางมาสัมผัสถึงความยิ่งใหญ่และความอัศจรรย์อย่างไม่ขาดสายเลยนะจ๊ะ